ฮัลโหล สวัสดีครับเด็กๆ同学们好陈老师你好นะครับ กลับมาพบกับเฉินเหล่าซืออีกครั้งนะครับ ในรายวิชาหัวหุ้ยชัวนะครับ ฉันพูดเป็นพูดภาษาอะไรเป็นครับ พูดภาษาจีนนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลสองที่น่ารักของเฉินเหล่าซือทุกคนเลยนะครับ ในวันนี้นะครับเฉินเหล่าซือจะมาทบทวนนะครับ ในส่วนของสระภาษาจีนนะครับ เราจำได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเฉินเหล่าซือสอนไปทั้งหมด สี่ตัวนะครับ และเหล่าซือก็สอนวรรณยุกต์ไปทั้งหมด สี่เสียงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันดูนะครับว่ามีเสียงอะไรบ้างและสระอะไรบ้างนะครับ ไปไปดูกันเลย สำหรับตัวแรกเลยนะครับ พร้อมกันอ่านพร้อมเฉินเราซื้อนะครับ R R R ต่อมาครับ O O O ต่อมาเลย เอ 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 และตัวสุดท้ายนะครับ E E E อ่ะเด็กๆครับ เดี๋ยวพร้อมกันอีกรอบนึงเนาะ R O เอ E R O E E ใช่ไหมครับ อ่ะ เราห้ามสลับตัวนี้เป็น E แล้วตัวนี้เป็น I นะ ตัวนี้คืออะไรนะ เอ เอ และตัวนี้คือ E E อ่ะ เฉพาะเสียงที่ออกแบบนี้เฉพาะเสียงในภาษาจีนเท่านั้นนะครับ อย่าไปสลับกับเสียงภาษาอังกฤษนะเด็กๆ แล้วเราไปดูวรรณยุกต์กันนะครับ ว่ามีทั้งหมดสี่เสียงออกเสียงอย่างไรนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับคือสระอะไรนะ สระ R นะครับ เสียงหนึ่ง R พร้อมกัน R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  อ่ะ เด็กๆทำมือพร้อมเฉินเราซื้อสิ R R R อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะได้ไหมครับอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม อา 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 นะครับอ่ะรถไฟเป็นยังไงครับเดินตรงนะครับอาแล้วยังไงต่อ รถไฟขึ้น อา แล้วก็ทำไมครับ ลงและขึ้น อา และสุดท้ายครับลง อา นะครับอ่ะพร้อมกันอีกรอบหนึ่งอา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  อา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  โอเค และต่อมาครับสระต่อมาเลยนะครับสระ โอ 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 โอพร้อมกันหนึ่งสองสามโอ โอ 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 นะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งโอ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  โอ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  เยี่ยมมากเก่งมากครับ และต่อมาเลยนะครับสระอะไรเอ่ยสระอีหรือเปล่า ผิดนะครับสระเออ เออ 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 และตัวสุดท้ายครับเออ เออพร้อมกันเออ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  เออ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  เออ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  ต้องครับเก่งมากเลย และสระสุดท้ายที่เราเรียนไปนะครับคือสระ อี อี อ่ะเสียงหนึ่งอี อี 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 อ่ะอีใช่ไหมครับอ่ะเสียงสี่เนาะอ่ะใหม่ครับ อี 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 สุดยอดเลยนะครับอ่ะเราทบทวนนะครับในส่วนของสระและวรรณยุกต์ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเต้น ออกกำลังกายนะครับตามรายวิชานี้จะต้องมีการออกกำลังกายด้วยใช่ไหมครับสองเพลงด้วยกันนะครับโดยที่เฉินเหล่าซือแอบบอกว่ามีเพลงใหม่มาด้วยนะครับอ่ะจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปไปกันเลยฟู่ ฮัลโหลครับอ่ะมาสู่เพลงแรกของเราเลยนะครับ คือเพลงโจวาโจนะครับ ในคลิปที่แล้วนะเฉินเหล่าซือได้สอนวิธีการเต้นไปแล้วนะครับ โดยเพลงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ท่านะครับ คือโจโจคืออะไรครับ เดินนะครับ แล้วต่อมาครับ เที่ยว เที่ยวคือกระโดดนะครับ และท่าสุดท้ายครับ เผาคือวิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเด็กๆจะเต้นเพลงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ไปไปดูกันเลย
走
โจวาโจ
啊走啊走
วาโจวาโจ
啊走啊，跳跳跳跳跳跳，跑啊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 ，现在停，上上下下。走啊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 ，跳跳跳跳跳跳，跑啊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 ，现在停，上上下下。
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ โอเคครับเด็กๆ เพลงโจว่าโจเมื่อกี้เราเดินไปกันแล้วใช่ไหมครับ และเพลงที่สองของเรานะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเพลงเสี่ยวทู่จือนะครับ เสี่ยวทู่จือคืออะไรเอ่ย กระต่ายน้อยนะครับอ่ะโดยที่ท่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกับเพลงประกอบกันเลยนะครับ ไป
胖胖虎，胖胖虎。
你们好好看着家，把门关好，谁来叫门都别开。
小兔子乖乖，把门儿开开，快点儿开开，我要进来。
不开不开，我不开。呃，嘿嘿，妈妈没回来，谁来也不开。
哈哈哈哈！小兔子乖乖，把门儿开开，快点儿开开，我要进来。
就开就开，我就开，妈妈回来了，快点把门开。
啊！
我的好妈妈。
อ่ะเด็กๆครับ เดี๋ยวมาเต้นพร้อมเฉินเหล่าซืออีกรอบหนึ่งนะครับ ไปแบบช้าๆ โอเคไหมครับไปพร้อมกันนะ เดี๋ยวเฉินเหล่าซือร้องแล้วเด็กๆทำท่าตามเฉินเหล่าซือนะครับ อ่ะ เป็นกระต่ายก่อน ทุกคนต้องแปลงร่างเป็นกระต่ายครับ小兔子乖乖，把门开开，快点开开，我要进来。不开不开，我不开，不，妈妈没回来，谁来也不开。อ่ะ ต่อมานะครับท่านที่สองเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเต้นเร็วขึ้นนะ พร้อมกันหนึ่งสองสาม小兔子快快，把门开开，快点开开，我要进来，就开就开，我就开，妈妈回来了，快点把门开。อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาเต้นพร้อมกันอีกรอบหนึ่งโอเคไหมครับ เต้นพร้อมกับเพลงเลยนะ แปลงร่างเป็นกระต่ายก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็เคาะประตูซ้าย เคาะประตูขวา แล้วทำยังไงต่อครับ ปิดหน้าปิดตา ปิดหน้าปิดตาใช่ไหมครับ และทำยังไงต่อเอ่ย เดิน แล้วก็ทำไมครับ โบกมืออย่างนี้สองข้างพร้อมกัน โอเคไหมครับ ไปเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเต้นตามได้หรือเปล่านะครับ
你们好好看着家，把门关好，谁来叫门都别开。
เตรียมพร้อม
小兔子乖乖，把门儿开开，快点儿开开，我要进来。
不开不开，我不开。嗯，嘿嘿，妈妈没回来，谁来也不开。
哈哈哈哈！小兔子乖乖，把门儿开开，快点儿开开，我要进来。
就开就开，我就开，妈妈回来了，快点把门开。
啊！
กลับมาเรียนต่อกับเฉินเหล่าซือนะครับ ตะกี้เต้นเพลงสองเพลงนะครับ สนุกไหมครับเด็กๆ มีเพลงโจว่าโจใช่ไหมครับ แล้วก็เพลงอะไรครับ เสี่ยวทู่จื่อ乖乖ใช่ไหมครับอ่ะแล้วสองเพลงนี้เด็กๆว่าเต้นยากไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเต้นตามเฉินเหล่าซือใช่ไหมครับอ่ะโอเค จบไปแล้วนะครับกับเพลงที่เต้นไป เดี๋ยวเรากลับมาสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ในวันนี้เฉินเหล่าซือก็เตรียมสระมาเพิ่มอีกสองตัวนะครับ นอกเหนือจาก R O E E นะครับ จะมีเพิ่มอีกสองตัว มีเพิ่มอีกสองตัวไหนบ้างนะไปดูกันเลย อ่ะตัวแรกนะครับออกเสียงพร้อมเฉินเหล่าซือนะครับ อู อู และตัวต่อมาครับ มีจุดสองจุดข้างบนนะครับออกเสียง ยู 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 อ่ะออกเสียงตัว V และตัว U ผสมกันนะครับโอเคไหมครับอ่ะ V V อ่ะทำปากตัว U ไว้แล้วออกเสียงตัว V V V นะครับออกอ่ะทำปากจู แล้วออกเสียงตัว V นะครับอ่ะแต่ว่าไม่ต้องคลายปากนะอ่ะพร้อมกัน V V เยี่ยมเก่งมากครับอ่ะแล้วเราไปผันเสียงพร้อมกันสิครับตัวแรกคือ U นะอ่ะ อู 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 อีกรอบหนึ่ง อู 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 นะครับอ่ะทำมือพร้อมกัน อู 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 สุดยอดเลยนะครับ และตัวต่อมาครับทำค้างตัว U ไว้แต่ให้ออกเสียงตัว V นะครับห้ามคายปากนะอ่ะ V V หยี หยี ยี อ่ะอีกรอบหนึ่ง ยี หยี หยี ยี อีกรอบหนึ่งครับยี หยี หยี ยี่สุดยอดเก่งมากเลยนะครับอ่ะในส่วนของสระและวรรณยุกต์นะครับในคาบนี้ก็จะ พักเพียงเท่านี้เนาะแล้วเราก็ไปสู่อะไรครับ บทเรียนที่สามนะครับ我爱爸爸妈妈ใช่ไหมครับอ่ะ我爱爸爸妈妈นะครับ คืออะไรครับใครเคยได้ยินประโยคนี้ไหนบอกเชิญเราซื้อสิใครเคยได้ยินประโยคนี้ครับ คนไหนเคยได้ยินประโยคนี้ยกมือ หรือว่าใครนะครับที่รู้ว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรยกมือ โอเคครับมีบางคนที่รู้แล้วเนาะแต่บางคนก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมเฉลาซือกันอีกรอบหนึ่งนะครับและดูภาพประกอบกันเลยนะครับอ่ะ我爱爸爸妈妈我คือใครครับเด็กๆเอามือสองข้างขึ้นมาและทาบอกตัวเองครับ我พูดพร้อมกัน我วัววัวคือใครครับ คือตัวหนูเองนะครับอ่ะคือตัวพวกเราเองนี่แหละวัวอ่ะวัวต่อมาครับ อ้าย อ้าย เป็นรูปหัวใจแสดงว่าหมายถึงอะไรครับ รักนะครับอ่ะวัวอ้ายแล้ววัวอ้ายใครครับเนี่ยวัวอ้าย ป้าป่า นะครับอ่ะวัวอ้ายป้าป่าฉันรักคุณ พ่อนะครับแล้วถ้าวัวอ้ายมาม่าล่ะครับฉันรักคุณ แม่นะครับเรารักแค่คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะ รักใครอีกไหนบอกเฉินเราซื้อสิครับเรารักใครอีก อ่ะก่อนอื่นเลยเราต้องพูดประโยคนี้ให้ได้ก่อนเราถึงจะเปลี่ยนชื่อคนได้ใช่ไหมครับว่ารักใครอ่ะรักคุณพ่อพูดยังไงครับวัวอ้ายป้าป่ะ วัวอ้ายป้าป่ะ วัวอ้าย妈妈我爱妈妈อ่ะ แล้ว
我爱妈妈。
我爱爸爸。
แล้วตัวนี้ล่ะครับเด็กๆอ่ะ สังเกตไหมครับเด็กๆว่าทำไมเอ่ย เด็กผู้หญิงคนนี้เขาอยู่กับคุณแม่เขากอดคุณแม่เพราะฉะนั้นเขาจะพูดกับคุณแม่ว่าอะไรครับมาฟังกันเลยนะ
我爱妈妈。
เขาพูดว่าอะไรนะอีกรอบนึง เขาพูดว่าอะไรนะครับเด็ก
我爱妈妈。
ๆ我爱妈妈อีกรอบนึง
我爱妈妈。
我爱妈妈ใช่ไหมครับแล้วเด็กผู้ชายคนนี้ล่ะครับเขาพูดกับคุณพ่อว่าอะไรเอ่ย
我爱爸爸。
พูดว่าอะไรนะครับ
我爱爸爸。
อ่า我爱爸爸我爱爸爸ต่อมา
我爱陈老师。
เอ๊ะคนนี้คือใครเนี่ยอ่ะคนนี้นะครับคือเฉินเหล่าซือนะครับไหน ใครสามารถเด็กผู้หญิงครับ
我爱陈老师。
เด็กผู้หญิงครับไหนพูดรักบอกรักเฉินเหล่าซือหน่อยเร็ว我爱陈老师อีกรอบนึงไหนพูดตามเขาสิ
我爱陈老师。
我爱陈老师我爱陈老师อ่าแล้วเด็กผู้เด็กผู้ชายล่ะครับ
我爱陈老师。
我爱เลยนะอีกรอบนึง
我爱陈老师。
เก่งมากเลยครับ我爱陈老师我爱陈老师นะครับอ่ะเรารักใครเราก็พูดว่า我爱นะครับอ่ะ我爱รักคุณแม่ล่ะครับ我爱妈妈我爱妈妈แล้วถ้ารักคุณพ่อล่ะครับ我爱爸爸我爱爸爸และถ้ารักเฉินเหล่าซือล่ะครับ รักไหม ถ้ารักต้องพูดให้ได้นะครับ我爱陈老师我爱陈老师โอเค เด็กๆ สุดยอดมากเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เรากลับมาทบทวนตรงนี้อีกรอบนึงเนาะ อ่ะว่าวันนี้เราเรียนตัวอะไรไปแล้วบ้างนะครับ อ่ะ ผ่านพร้อมเฉินเหล่าซือนะครับ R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  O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  เออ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  เออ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  อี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  อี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  อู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  อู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  แล้วตัวนี้ออกเสียงค่อนข้างทำไมครับ ยากนิดนึง อ่ะทำปากตัว อู ไว้ อู แต่ให้ออกเสียงตัว V นะครับ อ่ะ V อ่ะ U U U โอเคครับ แล้วมาดูกันสิว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ อ่ะ จะเป็นเลี่ยนสีนะครับ จั่วจั่วเลี่ยนสี ให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่ะ เด็กๆครับ ในรูปนะครับ จะมีคนอยู่สามคน ดู ดูรูปแรกก่อนเนาะ จะมีคนอยู่สามคนนะครับ จะมีเด็กผู้หญิงนะครับ คุณลูก คุณพ่อ และคุณยายนะครับ อ่ะ แล้วถ้าเฉินเราจะอ่านว่า ป้าป่า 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 คนไหนคือป้าป่านะครับ เด็กๆ เราซื้อให้เวลาเลือกนะครับ อ่ะชี้เลย รูปไหนคือป้าป่าครับ คุณลูก คุณพ่อ หรือคุณยายครับ คนไหนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม โอเค ป้าป่านะครับ คือคุณพ่อนั่นเองนะครับ ไหน ใครเลือกถูกต้องบ้าง ยกมือ สุดยอดครับ เก่งมาก ตอบถูกด้วยใช่ไหมครับ อืม สุดยอด สุดยอด และต่อมาเลยนะครับ ในรูปที่สองเนี่ยจะมีคุณปู่ คุณลูก และคุณแม่นะครับ อ่ะ คำไหนที่แปลว่า มาม่า รูปไหนครับที่แปลว่า มาม่า เลือกเลยครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ มาม่าคือคุณแม่นะครับอ่ะมาม่าคือคุณแม่ ไหน คนไหนนักเรียนคนไหนครับ ที่เลือกสองข้อนี้ถูกทุกข้อเลย ยกมือให้เฉินเหล่าซือดูหน่อยครับ ว้าว เยอะเหมือนกันนะที่ตอบถูกเนี่ย เก่งเก่งเก่งสุดยอดมากเลยครับอ่ะ ต่อมาเลยนะครับ จะเป็นจั่วเย่นะครับ คือการบ้าน อ่ะเฉินเหล่าซือนะครับ จะให้เด็กๆนะครับ เอ่อถ่ายคลิปอีกแล้ว โอเคไหมครับอ่ะถ่ายคลิปอีกแล้วเนาะคลิปอะไรครับเฉินเหล่าซือคลิปอะไรคะเฉินเหล่าซือนะครับ เด็กๆครับ โดยที่เด็กๆเนี่ยถ่ายคลิปบอกรักคุณพ่อคุณแม่นะครับ รวมถึงเฉินเหล่าซือก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันซิว่าเราต้องอัดคลิป พูดอะไรมาบอกเฉินเหล่าซือนะครับอ่ะถ้าเรารักคุณพ่อนะครับ ให้เราถ่ายคลิปมาแล้วพูดว่าอะไรครับ我爱爸爸พร้อมกัน我爱爸爸แล้วถ้าพวกเรารักคุณแม่ล่ะครับ我爱妈妈ถ้าพวกเรารักคุณแม่ล่ะครับ我爱妈妈และถ้าคนคนไหนที่รักเฉินเหล่าซือบ้างยกมือมีไหมมีคนไหนรักเฉินเหล่าซือไหมครับ ถ้ามีนะครับ อย่าลืมอัดคลิปมาแล้วพูดว่าอะไรครับ我爱陈老师我爱陈老师นะครับอ่ะแล้วสำหรับคลิปบอกรักนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบเนาะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถใช้ภาษาจีนบอกรักคุณพ่อคุณแม่ รวมถึงเฉินเหล่าซือได้หรือเปล่านะครับ แล้วในคลิปวิดีโอ我会说นะครับ ภาษาจีนฉันพูดเป็นระดับชั้นอนุบาลสองในคลิปที่สามนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเด็กนักเรียนคนไหน หรือผู้ปกครองนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเฉินเหล่าซือได้นะครับ และในวันนี้ก็同学们再见นะครับ再见เฉินเหล่าซือหรือยัง同学们再见นะครับบ๊ายบาย再见ครับ。